กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน
วันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการและมีกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยที่ประชุมมีมติสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เห็นชอบให้เสนอเรื่องการกำหนดขอบเขตสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงิน สำหรับรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่ง ที่รัฐวิสาหกิจนั้นอาจดำเนินการเองได้ ตามมาตรา สิบสาม อนุ สอง แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กรณีการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีโดยด่วนต่อไป สอง เห็นชอบการกำหนดขอบเขตสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงิน ที่รัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งอาจดำเนินการได้เองตามมาตรา สิบสาม อนุ สอง แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เกี่ยวกับค่าห้องและค่าอาหาร ในกรณีเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาล สำหรับลูกจ้าง เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น แต่ไม่เกินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสำหรับบุคคลในครอบครัว เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น แต่ไม่เกินวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ทั้งนี้ สิทธิสำหรับบุคคลในครอบครัวจะต้องเป็นสิทธิที่มีอยู่เดิม
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน